วินาทีสุดท้ายก่อนตายเราจะเห็นอะไร โดยหลวงปู่เทศเทศรังสี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คนใกล้ตายบางคนเห็นภาพแปลกๆ บ้างก็บอกว่าเห็นแสงสว่าง เห็นญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว หรือบางคนกลับเห็นสิ่งที่น่ากลัว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่เป็นผลของสิ่งที่เราทำไว้ตลอดชีวิต หลวงปู่เทศเทศรังสีท่านได้เทศสอนเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่ากรรมนิมิต และจิตนิมิต ซึ่งเป็นสัญญาณที่จะเกิดขึ้นก่อนความตาย และเป็นตัวตัดสินว่าเราจะไปสู่ภพภูมิไหน เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนควรรู้ไว้ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมก่อนถึงวันสุดท้ายของชีวิต หากการถ่ายทอดธรรมะในครั้งนี้ มีข้อผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใด อันเนื่องมาจากปัญญา อันยังน้อยนิดของข้าพเจ้าขอนอบน้อมกราบขอขมาแด่ครูบาอาจารย์ และผู้ทรงคุณทั้งหลาย ได้โปรดเมตตาให้อภัยด้วยเจตนาอันมุ่งหวังให้ธรรมะ เป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ทางช่อง YouTube ขอน้อมถวายทั้งหมด นี่เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านเถิด สาธุ พระธรรมเทศนาของหลวงปู่เทศเทศรังสี แสดงณวัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่สองมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก กรรมในทางพุทธศาสนา ท่านได้แสดงไว้ตามตำราหลายอย่าง ผู้สนใจศึกษาตามตำรับตำรา ก็พอเข้าใจ และได้ความรู้กว้างขวาง เพราะท่านแสดงไว้ดีหมดทุกอย่าง วันนี้เราจะแสดงเฉพาะเรื่องกรรมที่ติดตามคน หรือกรรมที่จะนำคนให้ไปเกิดในคตินั้นๆ นั่นก็คือกรรมนิมิต กับคตินิมิต กรรมหมายถึงการกระทำ คนเรานั้นกายกับใจเป็นเกลอกัน อยู่ร่วมกันสนิทสนมกลมเกลียวกันดีที่สุด จะทำอันใดพร้อมเพรียงกันทุกสิ่ง ไม่ว่าจะทำชั่ว ทำดี ทำบาป ทำบุญ พร้อมเพรียงกันทุกประการ แต่เวลากายแตกดับ กายไม่ได้รับผิดชอบสิ่งที่เกิดจากการกระทำร่วมกันนั้น ได้เป็นผู้รับผิดชอบคนเดียว ที่ว่าไม่ได้รับผิดชอบในที่นี้ หมายถึง กายไม่ได้รับกรรม เพราะเมื่อแตกดับหรือตายแล้วทอดทิ้งไว้ในดิน กลายเป็นดินน้ำลมไฟไปตามเดิม เรียกว่ารูปสลายไปตามสภาพของมัน ไม่ได้รับรู้ด้วยขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ กายกับใจร่วมกันทำงานก็จริง เช่นไปฉ้อโกงลักขโมยของเขา ไปตีศีรษะเขา ทำทุจริตประพฤติผิดต่างๆนานา แต่กายเป็นผู้ได้รับโทษ ให้ปรากฏเมื่อถูกจับกุม มันก็ต้องจับที่กาย เอาไปติดคุกติดตาราง กายเป็นผู้ไปติดคุก หรือจะเอาไปฆ่าไปประหาร เขาก็ประหารที่กาย ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ดูเหมือนว่ากายรับภาระหนักกว่าใจ แต่ความเป็นจริงแล้ว ใจก็รับภาระหนักเหมือนกัน หากไม่มีใครเห็นความทุกข์ กลุ้มอกกลุ้มใจ นั้นจะหนักยิ่งกว่ากายด้วยซ้ำ เพราะเมื่อเขาเอากายไปประหารไปฆ่า ถ้าหากไม่มีใจมันก็ไม่รู้สึกอะไร ก็เหมือนกับตัดท่อนกล้วยหรือท่อนไม้ท่อนหนึ่งเท่านั้นเอง กายไม่มีความอาลัยอาวรณ์กับความเป็นอยู่ของมันเลย ฆ่าก็ฆ่าไป สับก็สับไป ตีก็ตีไป ผู้อาลัยอาวรณ์ผู้เป็นทุกข์เดือดร้อนคือตัวใจ ดังนั้นในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ร่วมกัน จึงทำกรรมร่วมกัน แล้วเวลารับผลกรรมก็รับร่วมกัน แต่เวลาแตกเวลาดับคือใจหนีจากร่างแล้ว กายไม่ได้รับรู้อะไรอีก กรรมต่างๆจะเป็นบาปหรือบุญ เป็นกุศลหรืออกุศลก็ตาม ใจเป็นผู้รับมอบไปคนเดียวหมด ในขณะที่หนีจากกัน ต่างคนต่างไม่อาลัยอาวรณ์กัน เวลาที่กายมันจะแตกดับใจก็หนีไปคนเดียว ไม่ได้ร่ำได้ลากันเลย หรือบางครั้งบางคราวกายหนีจากใจ เช่นรถชนตาย หรือฟ้าผ่า หรือเกิดอุบัติเหตุด้วยประการต่างๆก็ดี เวลาดับตายก็วูบไปประเดี๋ยวนั้น ไม่ได้ร่ำได้ลากันเลย ทั้งๆที่อยู่มาด้วยกันตั้งแต่แรก สนิทสนมกลมกลืนกันมาตลอด เวลาจะจากกันจริงๆจังๆ ต่างคนต่างไป ไม่อาลัยอาวรณ์กันและกัน ธรรมชาติของคนเรามันอยู่อย่างนี้ คนที่ไปยึดไปถือนั่นแหละ ท่านเรียกว่ากิเลส กิเลสอันนี้แหละทำให้เกิดการกระทำ คือกรรม กรรมนี้แหละเป็นของมีผล มีกำลังมาก ไม่มีใครสามารถที่จะกีดกันหรือต้านทานหรือแก้ไขด้วยประการต่างๆได้ กรรมอันนี้ไม่มีหนทางแก้ไขเลย ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ คนที่ทำกรรมชั่วประการต่างๆ ด้วยอำนาจของกิเลส แล้วคิดว่าจะแก้ไขทีหลัง หรือบางคนยังพูดดันทุรังไปอีกว่า ไปสู้กันอยู่ในนรก หรือแก้ไขกันกับนายยมบาลเป็นต้น ความจริงมันไม่มีหนทางแก้ไขเลย คนเราเวลาจะตายมันต้องมีเครื่องดึงดูด ชักจูง คือกรรมที่เรียกว่ากรรมนิมิต คตินิมิต คนจะตายมันก็ต้องหมดความรู้สึก คือไม่รู้จักเจ็บปวด ใจทอดทุระกายเราจึงค่อยตาย ในขณะที่ใจทอดทุระกายไม่ยึดกายปล่อยวางกาย ยังเหลือแต่ใจ ตอนนั้นนิมิตจะเกิดขึ้นเป็นภาพของกรรมคือการกระทำต่างๆจะมาปรากฏขึ้นในขณะนั้นผู้ที่เคยทำดีทำบุญสุนทานสร้างกุศลมามากมายจิตใจอิ่มเอิบเบิกบานก็จะปรากฏภาพที่เราทำดีนั่นแหละเช่นเราเคยสร้างกุฏิ เวลาเราสร้างก็ไม่เคยสร้างใหญ่โตไม่สวยสดงดงามอะไรมาก แต่ว่าภาพที่มาปรากฏในขณะนั้นมันจะสวยงามวิจิตรเป็นของน่าเพลิดเพลินเจริญใจอย่างยิ่งและในขณะนั้นจิตจะต้องยึดใจเป็นอารมณ์ในเรื่องนั้นนี่เรียกว่ากรรมนิมิตคือนิมิตจากการกระทำส่วนคตินิมิตนั้นอาจจะปรากฏเห็นพวกเทวดาหรือมนุษย์ก็ตามที่เป็นผู้มีความสุขสบายแต่งกายงดงามน่าเพลิดเพลินเจริญใจมาเรียงรอบเรียกร้องอ้อนวอนขอให้ไปอยู่ด้วยในสถานที่โอโถงสวยงามน่าอยู่น่าชม ซึ่งเราจะมองเห็นสถานที่เช่นนั้นด้วยตนเองเช่นเขามาแห่แหนอย่างสมเกียรติสมยศที่เขาเรียกกันว่าเทวดามารับคนมีบุญ เขาจะพูดว่าเทวดาอะไรก็ช่างเถอะแต่ว่านิมิตมันเป็นอย่างนั้นและเราเห็นชัดด้วยตนเองคราวนี้เราก็เลยไปตามเขาเพราะความชอบใจไม่มากก็ไปตามความชอบใจอันนี้เรียกว่าคตินิมิตคติจะไปมองเห็นที่จะไปเป็นทางกรรมที่ดี ส่วนกรรมที่ชั่วเราเคยทำบาปคิดชั่วช้าเลวทรามฉ้อโกงลักขโมยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ประพฤติผิดด้วยประการต่างๆในขณะที่จิตใจมันปล่อยวางกายนั้นจะปรากฏภาพที่เราทำความชั่วต่างๆให้เห็นชัดขึ้นมาโดยที่เราไม่ตั้งใจ ได้แต่คิดและลึกถึงเราลืมไปแล้วนานแสนนานทีเดียวภาพจะแสดงขึ้นมาปรากฏในใจ หรือบางทีอาจแสดงออกมาภายนอกก็ได้เช่นคนฆ่าหมู ฆ่าวัวในขณะนั้น จะแสดงอาการทางกายทำท่าทีปฏิกิริยาของการที่เราได้ทำความชั่วฆ่าหมูฆ่าวัวนั้นให้ปรากฏแก่คนอื่นทั้งๆที่เรามีสติอยู่แต่มันปรากฏขึ้นมาหรือในบางทีในขณะนั้นจะเผลอสติไปก็ได้ทำให้ปรากฏขึ้นมาอันนี้เรียกว่ายังไม่ทันแตกทันดับคือกายกับใจยังรวมกันอยู่ถ้าหากเรายังเหลือแต่ใจอย่างเดียวคือมันทอดทิ้งกายแล้วนางอธิบายมันนั้นมันจะปรากฏภาพความชั่วของตนซึ่งเป็นเหตุให้วิตกวิจารเดือดร้อนวุ่นวายหรือหวาดเสียวน่ากลัวอย่างแสนสาหัส เช่นปรากฏว่ามีคนใจอำมหิตโหดร้ายหน้าบึ้งหน้าเบี้ยวมาลากมาผูกมัด เอาไปกระชากขู่เข็นด้วยประการต่างๆจะขอร้องอ้อนวอน สักเท่าใดก็ไม่มีใครจะช่วยเหลือได้ แล้วก็ไม่ให้อภัยเสียด้วย หรือปรากฏเห็นสิ่งทั้งหลายเป็นสิ่งที่น่ากลัว วิตกสะดุ้ง ตกใจ แต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ อันนี้เรียกว่ากรรมนิมิตในทางชั่ว ส่วนคตินิมิตนั้น อาจจะไปเห็นที่ซึ่งเราจะไปอยู่ เช่นเห็นหลุมฐาน เพลิงไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา กองไฟใหญ่โต หรือว่าเห็นสถานที่อันทุรกันดาร อดอยากยากแค้น เดือดร้อนด้วยประการต่างๆ เป็นสถานที่ซึ่งเขาจะเอาเราไปนั้นเกิดสะดุ้งหวาดกลัวสุดแสน แต่ไม่สามารถแก้ไขได้ กรรมนิมิตคตินิมิตทั้งสองอย่างนี้ อันใดอันหนึ่ง จะเกิดก่อนก็ได้ กรรมนิมิตเกิดขึ้นก่อนก็ได้ หรือคตินิมิตเกิดขึ้นก่อนก็ได้ แต่ว่าทั้งสองอย่างนี้แหละ จะเป็นเครื่องดึงดูดและชักจูงเอาจิตของเรา ที่ทอดทิ้งจากกายแล้วนั้น ให้ไปเสวย อาจจะมีปัญหาถามว่าเมื่อกายกับใจยังปรองดองสามัคคีกันอยู่ การทำก็ไม่เห็นทารุณโหดร้ายสักเท่าไหร่นัก แต่ไม่ติดคือใจนี้ทอดทิ้งกายแล้ว ทำไมจึงทำให้เกิดนิมิตโหดร้ายน่ากลัว แสดงอาการโหดร้ายเหลือเกิน นั่นเป็นธรรมดาถึงเรื่องในใจของคนเรา ถ้ายังอยู่กับกายพร้อมเพรียง ก็ยังไม่มีการที่จะปลดเปลื้องและแก้ไขได้ สมมุติว่าเรานั่งหรือเรานอนเหนื่อย มันก็เหนื่อยที่ใจเราก็พลิกกาย มันก็พอที่จะแก้ไขปลดเปลื้องกันได้ หรืออ่อนเพลียหิวข้าวกระหายน้ำ เราก็ดื่มน้ำลงที่กาย ใจก็ค่อยสบายขึ้น นี่ก็ช่วยกันแก้ไขได้ แต่ถ้ายังเหลือแต่ใจอันเดียวแล้ว มันหมดหนทาง ไม่มีหนทางแก้ไข เหตุนั้นเมื่อถูกดึงทุกแสนสาหัส สุขก็สุขแสนยิ่ง มันมีสิ่งเดียวเท่านั้น เหลือใจสิ่งเดียว แล้วก็เป็นของเบาอีกด้วย ของเบาๆนั้นไม่ว่าอะไร ลองพิจารณาของภายนอกก็แล้วกัน เช่น รถวิ่งไปตามถนนหนทาง ถ้าพลาดพลั้งบางคราวไม่เหลือเกิน ก็พอมีหนทางแก้ไข คือสามารถที่จะปลดเปลื้องแก้ไขด้วยประการต่างๆได้ ถ้าหากว่าเป็นเราเมื่อขึ้นไปปลิวอยู่บนอากาศ มันก็เป็นของเบาๆ พอแฉลบก็วูบลงเลย ของเบาเป็นอย่างนั้น ใจเป็นของเบาเหมือนกัน ถ้ามันตกลงไม่เลี้ยวไปไหนแล้ว จะไปอย่างสุดขีดเลย เหตุนั้นสุขก็สุขอย่างสุดขีด ทุกข์ก็ทุกข์อย่างสุดขีด ดังนั้นเมื่อถึงตอนนี้จึงเรียกว่าไม่มีหนทางแก้ไข บางคนว่าจะไปแก้ไขตอนไป หรือตายไปแล้วจะไปแก้ไขนั้น อย่าไปหวังไม่มีทางแก้ไขเลย ที่ท่านเรียกว่านรก ทนทุกข์ทรมานแสนสาหัส หรือสวรรค์ได้ความสุขอย่างยิ่ง ไม่ใช่อยู่ที่อื่นที่ไกล อยู่เฉพาะในขณะนั้นแหละ ในขณะที่จิตมันว่างทอดทิ้งร่าง นั่นแหละไม่ได้หมายความว่าอยู่ใต้ดินหรืออยู่บนอากาศกลางหาวที่ไหน ขณะที่จิตมันถอดจากร่างเหล่านั้น เกิดกรรมนิมิต คตินิมิต ปรากฏเห็นนรกสวรรค์กันตรงนั้นเอง เหตุนั้นผู้ที่มาเข้าใจในเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ จะแก้ไขตนเอง ก็พึงแก้ไขเสียในขณะที่ตนยังมีชีวิตอยู่ คือเมื่อกายกับใจยังร่วมกันอยู่นี้จะประกอบกุศลให้มีคุณงามความดี เจริญงอกงามขึ้นก็พากันพร้อมใจเจริญ รู้สึกตนแล้วยังแก้ไขได้ เมื่อทำดีแล้วก็ทำให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ถ้าหากว่าใจทอดทิ้งกายแล้วไม่มีหนทางแก้ไขเลย ผลของกายกับใจร่วมกันทำเรียกว่ากรรมมาเสาะแสดงให้ปรากฏ กรรมเป็นของมีพลังอย่างยิ่ง ไม่มีใครจะต้านทานหรือห้ามปรามได้ ไม่มีใครจะมาร้องขออ้อนวอนได้ กรรมให้ผลยุติธรรมอย่างยิ่ง ทำลงไปแล้วมากน้อยเท่าใดก็ได้ผลเท่าที่ตนทำนั่นแหละ ไม่เหมือนเมื่อยังมีชีวิตอยู่ กายกับจิตยังรบกันอยู่ ปลิ้นปลอกหลอกลวงได้สารพัดทุกอย่างจะโกหกมายาได้ทั้งนั้น รวมไปถึงตรงนั้นแล้วยังเหลือแต่ใจ ไม่มีอัดไม่มีสตังค์ไม่มีทนายความไม่มีใครจะอ้อนวอนร้องขอได้ และไม่ให้อภัยเสียด้วย เมื่อถึงตรงนั้นแล้ว มีอย่างใดก็ต้องตรงไปตรงมาเลย ไม่มีการยกเว้นกรรมดังนี้ ไม่มีพ่อ มีแม่ ไม่มีพี่น้อง ไม่มีญาติวงศ์ไม่มีครูบาอาจารย์ เป็นเอกสิทธิ์ของมันคนเดียว มันไม่เลือกหน้าใครทั้งนั้น กรรมถึงได้ชื่อว่าเป็นของมีกำลังมาก กรรมได้ชื่อว่าแยกสัตว์ให้เป็นไปต่างๆนานา เช่นเราทำกรรมชั่วด้วยประการต่างๆ มันจะแยกให้เราไปเกิดในที่ชั่ว ถ้าเราทำกรรมดี มันจะแยกให้เราไปในทางที่ดี ในทางที่ชั่วหรือที่ดีนั้น คนอื่นจะมาแยกไม่ได้ สุขหรือทุกข์คนอื่นมาแยกไม่ได้ กรรมเท่านั้นเป็นคนแยกเรา จะมาแก้ตัวจะไปผลัดเปลี่ยนกันไม่ได้ทั้งนั้น นั่นจึงเป็นของน่ากลัว เป็นสิ่งที่เราพึงสังวร แล้วรู้สึกตัวจงรีบทำเสียตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ทรงสอนให้เราละชั่วทำดี เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก เป็นโชคลาภอย่างยิ่ง ถ้าหากเรามาระลึกได้ถึงเรื่องนิมิตว่ากรรมนิมิตเป็นสิ่งที่ไม่มีหนทางแก้ไขได้ เป็นสิ่งที่ควรจะกลัวและพยายามแก้ไขตนเสีย จึงจะไม่สายเกินการรีบแก้ไขเสียตั้งแต่เดี๋ยวนี้ เพราะเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดด้วยเหตุผลของกรรมนำไปเกิด ถ้าเราแก้ไขเสียได้แล้ว การเกิดการตายก็เรียกว่าสั้นเข้ามา คือว่าใกล้ที่จะสิ้นสุดลงไป เพราะฉะนั้นให้พาไปศึกษาพิจารณาธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าดังที่อธิบายมานี้ก็หวังจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนเมื่อถึงเวลาสุดท้ายของชีวิตนะคะไม่มีใครที่จะมาช่วยเราได้ไม่มีทรัพย์สินเงินทองหรืออำนาจใดๆจะติดตามเราไป มีเพียงกรรมที่เราได้ทำไว้เท่านั้น ที่จะเป็นเสบียงนำทางกรรมนิมิตที่ดีจะนำไปสู่ภพภูมิที่สุขสงบส่วนกรรมนิมิตที่ชั่วก็จะพาไปสู่ทุกข์ทรมาน หากเรารู้เช่นนี้แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ทำดีละชั่วสร้างบุญกุศล ไม่ใช่เพื่อตื่นกลัวต่อความตายแต่เพื่อให้จิตสงบและมั่นคงอย่ารอให้ถึงวันสุดท้ายแล้วค่อยแก้ไข เพราะเวลานั้นไม่มีโอกาสที่ให้เริ่มต้นใหม่อีกแล้วค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ